เอาเนี่ย ถึงจนได้ไหนดูห้องหน่อยสิ
เฮ้ย ไม่ได้หรอก ไปกลับบ้าน
ฮึบใครปิดไฟใครปิดไฟ โอ้โหกอดด้วย <laughs> สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขตหำน้อยนะครับ EP นี้ ผมจะไปส่งสาวที่หอนะครับผมเนี่ยเป็นไง ว้า คิดไม่ดีไม่ร้ายอยู่ในสมองอยู่ตอนนี้น้องเขาบอกว่าให้ไปส่งที่หอหน่อยโอเคผมก็ยินดีรับใช้และบริการอย่างเต็มที่ไปเด้ วาสนาเว้ย วาสนาบักไดโน ตอนนี้ก็มาจะถึงแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัดตอนออกมาทีแรกว่าจะรีบมากลัวมันมืดนะครับถ้ามืดแล้วมันอันตรายนะครับในการเดินทางกลางค่ำกลางคืนมันไม่ดี ก็เลยแบบเฮ้ย เดี๋ยวไปเย็นๆดีกว่า จะได้เย็นๆหน่อยเป็นไงล่ะความคิด ก็มาเวฟ บากบู66ชัก5เหมือนเดิมนะครับผม4วาล์ว แต่ว่าตอนนี้ติดไฟแดงผมไม่อยากติดไฟแดงอ่ะเดี๋ยวจะพาอ้อมไฟแดงหน่อยแล้วกัน ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ว่ารถผมมันไฟเลี้ยวเสีย มันไม่สามารถเปิดได้นะครับผม อุ้ย ฟาดหนู เดี๋ยวพาไปดู สาวๆตรงศาลาแดงว่าจะมีหรือเปล่าวันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไปเส้นนี้ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ย โอ้ชักห้าจริงๆหรอทำไมเสียงมันเป็นหลวมๆแบบนี้ ผมก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับมันหลวมไปแล้ว วาล์วก็น่าจะรั่วนะเนี่ย สตาร์ทแบบ วันนั้นแบบจอดอยู่ดีๆแล้วไก่มันโดดลงปุ๊บ มันก็สตาร์ทติดเลย มันหลวมจัด <laughs> เดี๋ยวพี่จะพาหนูไปป่าละเมาะ สนใจหรือเปล่า ป่าละเมาะ ตรงนี้แหละ
โอ้ทะเล
ก่อนที่เราจะไปส่งที่หอเดี๋ยวเราไปรีเอ้ยไม่ใช่รีอะไรรีอะไรศาลาไปดูศาลาเผื่อมันมีสาว
ไปรีสอร์ทเหรอ
ฮะ
ไปรีสอร์ทเหรอ
ไม่ไปใครจะไปรีสอร์ทล่ะแต่ทางนี้รีสอร์ทถูกนะเฮ้ย เอา <laughs> ใครพูดอะไรเนี่ย ปากไม่ดีเลยนะเราคิดดีไม่ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่นั่งเล่นแบบชิลๆสวนสาธารณะนะครับผม แต่ว่าเราคงไม่ได้เข้าไปหรอก เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่ที่วัยรุ่นชอบมาชุมนุมกันตอนหัวค่ำเป็นไงเมื่อก่อนชอบมาเล่นไงจำได้ เทโค้งแบบลอตซี่แล้วก็ตำงัวเฮ้ยเธออย่ากลัวสิ เธอลืมเมื่อหรอรถเรามันมีเบรกหน้าเบรกหลังครบเซต โอ้โห ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ
เอ๊ะพวกเราอยู่ไหน
โอ้ ผู้บ่าวถึงกับยิ้มให้เลยอะ
เออ
ยิ้มให้เขาหรือเปล่ามันเป็นกระเทยหรือเปล่า อ๋อ
บอกว่าเดี๋ยวสาวงามแน่
วาสนาบัก6 ชัก 5คันนี้เนาะ เมื่อก่อนอ่ะคนจะโคตรเยอะนะทุกคนแบบนั่ง แต่ละศาลาไปแบบเต็มเลย ถ้าใครอยู่แถวนี้น่าจะรู้นะเมื่อก่อนประมาณ 3-4 ปีก่อนอ่ะ แต่ทุกวันนี้เริ่มน้อยละเขาไม่ค่อยมานั่งกัน คนไม่ค่อยมีอ่ะ มีแบบชิวๆเอาลำโพงมาเปิดอะไรแบบนี้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้แว้นเว้นอะไรนะครับ เพราะว่า มาส่งชิวๆเน้นความปลอดภัย เดี๋ยวน้องเขาจะเป็นรอยช้ำได้ โอ้ไฟแดงเชียว น่าจะอีกนานแล้วนะ โอเค สูตรลักไก่ต้องเข้า เดี๋ยว มี125ของใครเป็นหรือเปล่าครับ แบบประมาณว่าเวลาเราใส่เกียร์ไปเนี่ยถ้ารอบมันต่ำมันจะเป็น เหมือนมันจะไปอย่างเดียวอ่ะแต่ว่าความเร็วมันไม่ได้รอบมันไม่ถึงอ่ะแบบรอบมันต่ำจัดอ่ะพวกสเตอร์เล็กๆหน้าใหญ่ๆอะไรเนี่ยมันจะเป็น เหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าผมเป็นคนเดียวอ่ะ แบบขี่รอบต่ำมันจะเป็นแบบเสียงประมาณเนี้ยแบบ แบบกูจะไปกูจะไปอ่ะแต่ว่าคันเร่งไม่ได้บิดลงไงมันเหมือนมันยื้อรถไว้อ่ะ feel แบบนั้นอ่ะ โอ้รถเยอะเชียว <laughs> คนเมืองเชียว ถึงจนได้ ไหนดูห้องหน่อยสิ
เฮ้ย ไม่ได้หรอกไปกลับบ้าน
เปิด
ไม่ได้มันโค ดูนี่ก็ได้ รอกันนะ
ทำไมไม่มีรองเท้าวะ
ดูเข้ามาได้ มันจะลบนิดนึงนะ
ฮึบใครปิดไฟใครปิดไฟ <laughs> ไปละบ๊ายบาย